วันนี้เรามาเล่นสกิ Stickman War นะครับ หลังจากที่หายกันไปนาน งั้นเราก็เล่นโหมดซอมบี้กันเลยนะครับ ดูแบบปกตินะครับ ดูดีก่อนเดี๋ยวผมจะพากย์เสียงให้ ขออภัยนะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้แม่ผมใช้ไป อ่า Happy Birthday วันเกิดนะผมนะครับ อ่ะต่อต่อต่อ นี่พวกเราเหลือกันแค่สามคน วิสาทก็ตายไปแล้ว แล้วก็คนขุดเหล็กอีกหนึ่งคน ฉันว่า นักธนูน่าจะพูดอะไรบ้างนะ ฉันว่านะเดี๋ยวฉันก็จะออกไป ยิงมันสักตัวสองตัวน่ะ ซอมบี้ เดิน เดินช้า เดินช้าและทรงพลังเมื่อ เมื่อมาเป็นฝูงใหญ่ ข้อเสียช้าอ่อนแอต่อสู้การโจมตี ตีระยะประชิด <coughs> ไปเลย ยังไงฉันรอมันอยู่นั่น แพ้อะไรของแก แกเขาวิสาดงั้นเหรอ แกใช่ ได้รับบท เรียน จากลูกธนูฉัน ที่มันจะตี แล้วตายแบบสนุกสักที่ อย่า เลย ฉันไม่อยากจัดการ แก บอกเลยว่า เอา แกเป็นซะ
Attack.
ตกเรียนแก แก การ ไป นักรบ แก เอาเว้ย กำลัง อะไร ตัวเอกก็คือนักธนู ปาด้านี่ เอา ไอ้บาป เย้พวกเราชนะกันแล้ว แต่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 เย่เย่เย่ ถึงการอัปเกรด ฉันขออัปเกรดก่อนแล้วกัน เยี่ยมเลย กลับมาที่การต่อสู้ต่อ คืนที่สองผู้รอดชีวิต คนขุดเหล็กหนึ่ง นักดาบเจ็ดพลธนูหนึ่งสปาร์ตาหนึ่ง ผมอันนี้ผมอินจริงๆนะ ผมพยายามให้มันแบบดีที่สุดอะ พยายามทำให้คลิป คลิปดีที่สุดอะแต่ผมขออะไรบางอย่างได้ไหมอวยพร อวยพรนะผม วันนี้เป็นวันเกิดนะผม จริง มันก็ซอมบี้ตัวเดียวไม่ใช่เหรอ นั่นไงซอมบี้ตัว ไม่เหมือนกัน แต่มันไม่นอน ซอมบี้ ปาพิษ ช้าแต่ยิงไกลจะขวางพิษจะขว้างพิษจาก ระยะที่จากร่างกายที่เน่าเปื่อยของตนส่ง ส่งหน่วยรบที่ติดพิษกลับเข้าประจำการเพื่อรักษา เอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บ เฮ้ย แกโง่ใช่ไหมได้ บ้าเอ้ย บึ้งโก ลาด แต่ควรคงแกควรไปตายในนรก ไม่ไหวแล้วล่ะ ไปเถอะ ไม่จะเล่น ฉันไม่ไหวละ ฉันไม่ไหวแล้วล่ะ ดูดูดูแกเป็นอะไรกับเพื่อนฉัน ใช่ เลย ยิงแรงขึ้นเนี่ยเป็นยังไง เออพวกแกเออ แม่ ขาว ขาวว่าไง ว่าไง ยิงพวกมันอย่าให้พวกมันทำลายฐานเราได้ได้เลยขาวทอง พระอาทิตย์ได้ขึ้นแล้ว เย้ ดูวิดีโอการไฟติ้ง เยี่ยม เยี่ยม ถึงการอัปเกรด เอ่อ อัปเกรดชั้น อัปเกรดฐาน อัปเกรดพลธนู กลายเป็น ทหาร ทหารลากไม้ คืนที่สามผู้รอดชีวิต ผู้ขุดเหล็ก ผู้ขุดเหล็กหนึ่ง นักดาบเจ็ด นักดาบเจ็ด พลกำลังเสริม ธนูหนึ่ง สปาร์ต้าหนึ่ง โอ๊ยเร็ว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  มัน มัน อะไร คนตายแบบผุดออกจากดิน เหล่านี้จะปรากฏตัว จากพื้นดิน ในจุดต่างต่างๆแบบสุ่ม บางครั้งจะปรากฏตัวหลังกองทัพของคุณ ข้อเสีย ข้อเสีย ปรากฏ ปรากฏตัวไม่ ในพื้นที่ที่ไม่แน่นอน ทำความเสียหายกับ หน่วยรบที่อยู่ด้านบนเมื่อ การปรากฏตัวอ่อนแอแต่ ต่อการโจมตีระยะ เอาไปจัดการมัน ก็ยังคือก็ยังดีกว่าคืนนั้นแหละฟ้า อุ้ยเอ้ย บ้าเอ้ย นั่นไงมันมากันถอยไม่หมด เลย แต่ทั้งกองทัพฉันก็สู้ไหวแหละฟ้า โอ้ย กลับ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  โอ้ยฉันไม่ไหวแล้ว อันนี้ไม่ มาแล้วแล้ว เอ้ยกองทหารลากไม้ อย่าให้มันเข้าฉันเลยได้เร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเอาไปกิน อย่านะ แกเอ้ยอย่านะแก แกอย่านะ อย่าอย่าทำหานะแกไปกิน อย่าทำอย่างนั้นสิ ไปไกล เอาไป ไปซะ มันไม่มีวัน ตายแล้วตายอีกจะเป็นอะไร ตายแล้วตายอีก แกตายแล้วตายอีกมันจะเป็นอะไร ไม่เป็นอะไรหรอก เยี่ยมเลยกองทหารลากไม้ เดินช้า ทำไมมันเดินช้าจังเลย ตะวันจะขึ้นแล้วนะ จัง มันเดินช้าเพื่อน อ๋อ โอ้ฉันเดิน มันเดินช้ามากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออหยุดดีกว่ามันสุดๆแล้วเดี๋ยวจะโดนเผาซอมบี้ คนธนูฟาดฟัน โอเคจบดี อัปเกรดถึงเวลาอัปเกรด อัปเกรดฉันอัปเกรดฉันหน่อยเยี่ยม คนธนูสี่ พร้อมต่อสู้กันได้ คืนที่สี่ผู้รอดชีวิต ผู้ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไดเนอร์อะไรนะผู้ผู้ขุด ทอง รอดชีวิตหนึ่ง นักดาบ รอดชีวิตสิบสองพลธนูสองสปาร์ตันหนึ่ง ขออภัยนะครับ เดี๋ยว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  คือทุกคน ฟังผมก่อนนะ คืนที่สี่เนี่ยมันจะยากนิดนึงนะ ถ้าผมแพ้นี่ก็อย่าได้ว่าผมนะ คืนที่สี่มันยาก ผมก็เล่นหลายครั้งคืนที่สี่มันยาก ระวัง เหล็กเร็ว ไม่ชอบเสียงแบบนี้เลย อ๋อ ติดตามตอนต่อไปอย่าลืมติดตามตอนต่อไปและอย่าลืมกด subscribe ช่อง Play the Boom ด้วย ลาไปก่อน